เรามาดูหัวข้อที่ 2.3 กันต่อ หัวข้อเรื่องรากที่ 2 ก็ถ้าเราให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆหรือ 0 รากที่ 2 ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้ a แล้วทำไมน้องอาจจะสงสัยว่าทำไมเราพิจารณาแค่จริงบวกหรือ0ล่ะคะ เพราะว่าสำหรับรากที่ 2 ของจำนวนจริงลบ เราจะยังไม่กล่าวถึง เนื่องจากจะไม่มีจำนวนจริงใดๆที่ยกกำลังสองแล้วได้จำนวนจริงลบ พอเข้าใจไหมเหมือนรากที่ 2 ของ a ก็คือจำนวนอะไรก็ได้ที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ a ซึ่งเมื่อน้องลองพิจารณาดู ไม่ว่าน้องจะแทนจำนวนเป็นจำนวนลบจำนวนศูนย์หรือจำนวนบวกเข้าไปที่สี่เหลี่ยม ยังไง a ก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ ไม่มีจำนวนจริงไหนที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าติดลบ เขาจึงพิจารณาแค่จริงบวกหรือ0เท่านั้น งั้นเราจะมาลองดูตัวอย่างให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างถ้าเขาอยากให้เราหารากที่2ของ 49 หมายความว่าเราจะต้องหาว่า 49 คืออะไรยกกำลังสอง ซึ่งน้องจะพบว่า 49 มีค่าเท่ากับ 7 กำลังสอง และ 49 มีค่าเท่ากับลบ7กำลังสอง ดังนั้นเราจะได้แล้วว่าจากบรรทัดแรก 7 เป็นรากที่2ของ 49 ส่วนบรรทัดล่างเราก็จะได้ว่าลบ7เป็นรากที่2ของ 49 ด้วย ดังนั้นข้อนี้เลยตอบรากที่2ของ 49 คือ 7 กับลบ7โอเคนะ ถ้าเขาอยากให้เราหารากที่2ของ 49 เราก็มานึกว่า 49 มันคือ 7 ยกกำลังสองหรือมันเป็นลบ7ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นรากที่2ของมันก็เลยมีค่าเป็น 7 กับลบ7งั้นถ้าตัวอย่างถัดไป รากที่2ของ 169 เราก็ต้องมานึกว่า 169 คืออะไรยกกำลังสอง ซึ่งน้องจะพบว่า 169 มันคือ 13 ยกกำลังสอง หรือลบ13 ยกกำลังสอง บางคนอาจจะนึกถึงแค่ 13 น้องต้องระวังด้วยนะว่าเวลาเครื่องหมายติดลบ ยกกำลังสองลบจะหายไปกลายเป็นบวก เราก็เลยใช้ลบ13กำลังสองได้ด้วย ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า รากที่2ของ 169 คือ 13 และลบ13 ก็ถ้า มันก็จะมีนิยามอยู่ว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกรากที่2ของ a จะมีอยู่2รากคือรากที่2ที่มีค่าเป็นบวกแทนด้วยสัญลักษณ์ นี้ อันนี้ เครื่องหมายตัวนี้มันคือเครื่องหมาย รากที่2ที่เป็นบวกหรือเขาเรียกว่ากรณ จำได้ไหมว่ากรณคือรากที่2ที่เป็นบวก เขียนอย่างนี้ ก็ดังนั้นเราจะได้แล้วว่าถ้า a เป็นจริงบวกรากที่2ของ a มี2รากคือ กรณ a หรือที่เขาเรียกกันบ่อยๆว่า root a กับรากที่2ที่เป็นลบจะแทนด้วยลบ root a อย่าง น้องยังจำได้ไหมที่เราหาว่ารากที่2ของ49คืออะไรจากนิยามตรงนี้เราจะได้ว่ารากที่2ของ49จะมี root 49กับลบ root 49ซึ่งมีค่าเป็น7กับลบ7พอดี ส่วนถ้า a เป็น0รากที่2ของ a จะมีเพียงจำนวนเดียวคือ0โอเคนะทวนนะรากที่2คือมองว่ามีตัวไหนยกกำลังสองแล้วได้ค่านั้นโดยรากที่2เราจะพิจารณาจำนวนจริงบวกกับจริงศูนย์ จำนวนจริงบวกจะมีรากที่2อยู่2รากหรือ2คำตอบส่วนจำนวนจริงศูนย์จะมีคำตอบอยู่1คำตอบหรือ1ราก ก็คือ0นั่นเอง ก็จากบทนิยาม เราจะได้ออกมาว่า root a ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือมีค่าเท่ากับ a ซึ่งตรง แล้วก็ลบ root a ทั้งหมดกำลังสองพอลบไปยกกำลังสองเครื่องหมายจะกลายเป็นบวก root a กำลังสองจะกลายเป็น a ก็ root a ซึ่งเป็นรากที่2ที่เป็นบวกของ a เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรณที่2ของ a สรุปนะว่าตัวนี้เครื่องหมายตรงนี้ อ่านว่ากรณที่2แต่ภาษาพูดเขามักจะใช้คำว่า root มันหมายความว่ารากที่2ที่เป็นบวก ดังนั้นถ้าเราใส่เครื่องหมายนี้ลงไปเมื่อไหร่ค่าที่ได้จะต้องเป็นบวกเสมอ ใส่ตกใจไว้เลยต้องเป็นบวกเสมอนะ เราก็มาดูตัวอย่างอย่างเช่นรากที่2ของ36ก็จะมี2รากเขียนแทนด้วยรูท36กับลบรูท36เพราะว่ารูท36มีค่าเท่ากับ6และติดลบรูท36มีค่าเท่ากับลบ6ดังนั้นรากที่2ของ36คือ6และลบ6 ตัวอย่างถัดมา รากที่2ของ15จะมีอยู่2รากเขียนแทนด้วยรูท15และลบรูท15แต่ว่าเราก็ลองมานึกว่าจำนวนจริงอะไรยกกำลังสองเราได้15เราจะพบว่าจะไม่มีจำนวนเต็มไหน ที่ยกกำลังสองแล้วได้15ก็น้องลองนึก1กำลังสองมีค่าเป็น1 2กำลังสองเป็น4 3กำลังสองเป็น9 4กำลังสองเป็น16มันข้าม15ไปเลยก็คือไม่มีจำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสอง แล้วเท่ากับ15พอเราได้ว่าไม่มีจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้15ดังนั้นเราเลยเขียน รูท15กับลบรูท15แทนรากที่2ของ15เลย ซึ่ง2ตัวนี้เป็นจำนวนอตรรกยะ ถ้าเราสามารถถอดรูทเป็นจำนวนเต็มได้ก็ถอดออกมาแต่ถ้าถอดออกมาไม่ได้ก็ตอบรูท15กับลบรูท15ได้เลย ตัวอย่างถัดมา รากที่2ของ2ส่วน3เราจะได้ว่ามันจะมีอยู่2รากเขียนแทนด้วยรูท2ส่วน3และลบ รูท2ส่วน3แล้วก็เหมือนเดิม เนื่องจาก ไม่มีจำนวนตรรกยะใดๆ อันนี้มันเป็นเศษส่วนซึ่งเป็นตรรกยะเราก็ต้องลองนึกว่าอะไรยกกำลังสองแล้วเป็น2ส่วน3ไหมซึ่งเราก็จะพบว่ามันก็ไม่มีอยู่ดี เราก็เลยตอบเป็นรูท2ส่วน3กับลบรูท2ส่วน3ได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติพี่ลองยกตัวอย่างให้เราหารากที่2ของ9ส่วน16เราจะได้ออกมาว่ามันจะมีรูท9ส่วน16และลบรูท9ส่วน16ใช่ไหม ซึ่งน้องจะพบว่ารูท9ส่วน16มันเกิดจาก3ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบ3ส่วน4กับลบ3ส่วน4ได้ แต่ว่าข้อนี้มันไม่มีจำนวนตรรกยะไหนที่ยกกำลังสองแล้วได้2ส่วน3เราก็เลยตอบติดอยู่ในรูปนี้ได้เลย สำหรับจำนวนเต็มบวกถ้าเราสามารถหาจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับจำนวนเต็มบวกที่กำหนดให้รากที่2จะเป็นจำนวนตรรกยะที่เป็นจำนวนเต็ม ถ้าเราไม่สามารถหาจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับจำนวนเต็มบวกที่กำหนดให้รากที่2ก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะ โอเคนะถ้าหาได้ก็คือจะได้เป็นตรรกยะที่เป็นจำนวนเต็มแต่ถ้าหาไม่ได้ก็จะเป็นอตรรกยะ งั้นเราก็ลองยกตัวอย่างกันดีกว่า จงหารากที่2ของ16น้องก็ต้องนึกอะไรยกกำลังสองแล้วเป็น16มีไหม ซึ่งน้องจะพบว่ามี ก็เนื่องจากเรามี4และลบ4เป็นจำนวนเต็ม ที่ยกกำลังสองแล้วได้16ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า รากที่2ของ16เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งได้แก่4และลบ4โอเคนะ พอเจอโจทย์เรานึกก่อน เขาอยากหารากที่2ของ16มันเกิดมาจาก4กำลังสองกับลบ4กำลังสองซึ่งเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นรากที่2ก็เลยเป็นจำนวนเต็มคือ4กับลบ4ข้อถัดมาจงหารากที่2ของ24เราก็ต้องนึกว่ามีอะไรยกกำลังสองเราได้24ไหม ซึ่งเมื่อน้องไล่ น้องจะพบว่า1กำลังสองมันมีค่าเป็น1 2กำลังสองเป็น4 3กำลังสองเป็น9 4กำลังสองเป็น16 5กำลังสองเป็น25มันไม่มีตัวไหนยกกำลังสองแล้วได้24เลย ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่า รากที่2ของ24จะเป็นจำนวนอตรรกยะ โอเคนะ ถ้าเขาให้เราดูพิจารณาจำนวนเต็มบวก ถ้าเราสามารถหาจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองเราได้ค่านั้น รากที่2ก็จะเป็นจำนวนเต็ม แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้ รากที่2ก็จะเป็นอตรรกยะ ตามตัวอย่างนี้ และตัวอย่างนี้เลย ต่อมาถ้าเราพิจารณาจำนวนตรรกยะบวกอื่นๆที่ไม่ใช่จำนวนเต็มล่ะ ก็ถ้าสมมติเราสามารถหาจำนวนตรรกยะที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับจำนวนตรรกยะบวกที่กำหนดให้รากที่สองของมันจะเป็นจำนวนตรรกยะแต่ถ้าไม่สามารถหาได้ก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะอย่างที่พี่ลองยกตัวอย่างไปว่าถ้าพี่หารากที่สองของ9ส่วน16พี่จะพบว่ามันเท่ากับ3ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองหรือลบ3ส่วน4ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือได้ว่าคำตอบเป็นตรรกยะ แต่ถ้าในอีกตัวอย่างหนึ่งที่พี่ลองยกว่าเป็น2ส่วน3เราไม่สามารถนึกตรรกยะไหนที่ยกกำลังสองแล้วได้2ส่วน3เลย ดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นอตรรกยะ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างเพิ่มเติม ข้อแรกจงหารากที่2ของ1ส่วน4เราก็นึกอะไรกำลังสองแล้วได้1ส่วน4น้องจะพบว่า จะมี1ส่วน2กับ ลบ1ส่วน2เป็นจำนวนตรรกยะที่ยกกำลังสองแล้วได้1ส่วน4ดังนั้นรากที่2ของ1ส่วน4จะเป็นจำนวนตรรกยะ ได้แก่1ส่วน2และลบ1ส่วน2โอเคนะพอเจอ1ส่วน4นึกทันทีตรรกยะไหนที่ยกกำลังสองเราได้ตัวนี้ เราก็จะเจอมีอยู่2ตัวคือ1ส่วน2กับลบ1ส่วน2เราเจอหมายความว่าเราจะมีจำนวนตรรกยะที่ยกกำลังสองเราได้1ส่วน4ดังนั้นรากที่2ก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะ ถัดมาถ้าเขาให้เราหารากที่2ของ 0.07 ก็พอน้องไปนึกอะไรมันยกกำลังสองได้ 0.07 น้องจะพบว่าไม่มีทศนิยมซ้ำใดเลย ที่ยกกำลังสองเราได้ 0.07 พอไม่มีทศนิยมซ้ำไหนที่สามารถยกกำลังสองได้ 0.07 ก็หมายความว่าไม่มีจำนวนตรรกยะที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ยังจำได้ไหมว่าทศนิยมซ้ำกับตรรกยะมีค่าเท่ากัน พอเราไม่มีทศนิยมไหนที่ยกกำลังสองได้มัน ก็หมายความว่าเราไม่มีทศนิยมซ้ำ ที่หาได้ ก็คือไม่มีเศษส่วนที่ยกกำลังสองได้ตัวนี้ด้วย เราก็เลยได้ว่าดังนั้นรากที่2ของ 0.07 จะเป็นจำนวนอตรรกยะ ได้แก่ รูท 0.07 กับติดลบรูท 0.07 โอเค เรามาดูปัญหาทำได้หรือไม่กัน ก็ในข้อ 1 จำนวนต่อไปนี้เป็นรากที่2ของจำนวนใด เราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นรากที่2ของจำนวนใด หมายความว่าจำนวนที่เขาให้มานั้น มันเป็นรากที่2แล้ว แล้วเขาอยากรู้ว่าจำนวนที่มันเป็นรากที่2ของจำนวนนั้นมันคือจำนวนอะไร แปลว่าน้องจะต้องยกกำลังสองเข้าไปเพื่อหาจำนวนในตอนแรก ถ้าเป็น0 0กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ0ถ้าเป็น1 1กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ1ถ้าเป็นลบ3ลบ3กำลังสองจะมีค่าเป็น9ก็อย่างตัวอย่างนี้ เขาต้องการถามว่าลบ3เป็นรากที่2ของจำนวนไหน ซึ่งเราจะได้ว่าลบ3เป็นรากที่2ของ9โอเคนะ ตั้งสตินะว่าเขาบอกว่าตัวพวกนี้มันเป็นรากที่2แล้ว หรือว่าให้หารากที่2ของมัน งั้นเราทำต่อ4กำลังสองก็คือ16 1ส่วน3ทั้งหมดกำลังสอง จะมีค่าเป็น1ส่วน9 0.2กำลังสองจะมีค่าเป็น 0.04 รูท6กำลังสองมีค่าเป็น6และลบรูท2ส่วน5ทั้งหมดกำลังสองจะคิดยังไง เราก็แยกคิด มันเป็นลบ1คูณกับรูท2ส่วน5พี่ก็เลยแยกเป็นลบ1กำลังสองคูณรูท2ส่วน5ทั้งหมดกำลังสองแล้วลบ1กำลังสองมีค่าเท่ากับ1รูท2ส่วน5ทั้งหมดกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ2ส่วน5ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบตามนี้ว่าจะมี0 1 9 16 1ส่วน9 0.04 6 แล้วก็2ส่วน5ตามลำดับ โจทย์ข้อที่ 2 จำนวนใดบ้างเป็นรากที่ 2 ของแต่ละจำนวนในต่อไปนี้ ข้อนี้เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาอยากรู้ว่าจำนวนไหนที่เป็นรากที่ 2 ของจำนวนที่เขาให้มา แต่ละจำนวนต่อไปนี้ก็คือที่เขาให้มา แปลว่าคราวนี้เราจะต้องไปใส่กรณ 1 จะมีคำตอบเป็นกรณ1กับลบกรณ1 1 หรือ ลบ1ถัดมา 9 พอเราใส่รูท จะมีรูท9กับรูทลบ9ก็จะได้คำตอบเป็น 3 กับลบ3 25 จะได้คำตอบเป็นรูท25 กับลบรูท25 ก็คือคำตอบเป็น 5 กับลบ5 4ส่วน49 เมื่อเรานำมาใส่รูท เราก็จะได้ว่าคำตอบจะมี2ส่วน7กับลบ2ส่วน7 0.0016 น้องจะพบว่าเมื่อมันถอนรากที่2มันจะเป็น 0.4 กับลบ 0. เท่าที่ 0.04 นะ กับลบ 0.04 1.21 น้องจะได้ว่ามันเป็น 1.1 กำลัง2กับลบ 1.1 กำลัง2และ 8 8 มันไม่มีจำนวนเต็มมันไหนที่ยกกำลัง2เราได้ 8 เราก็เลยจะตอบเป็นรูท8กับลบรูท8สรุปว่าข้อนี้เขาอยากให้เราหารากที่2พี่ก็เลยทำโดยการใส่กรณกับติดลบกรณหรือรูทกับลบของรูทตัวนั้นเพราะว่าจำนวนบวกใดๆมันจะมีของคำตอบก็คือรูทกับลบรูท และพี่ก็เลยได้คำตอบออกมาทุกตัว แล้วตัวไหนที่เราหาจำนวนยกกำลังสองมาเป็นตัวนั้นไม่ได้เราก็ใส่ติดรูทไปเลยก็จะได้เป็นคำตอบ ต่อมาเขาจะให้เราลองดูตัวอย่างให้เราหาว่าลบรูท49มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมานึกว่า รูท49หมายถึงจำนวนไหนยกกำลังสองแล้วได้49ซึ่งเราจะพบว่ามี7กับลบ7ใครที่ทำได้7กับลบ7คนนั้นผิดนะ น้องต้องระวังเวลาเราใส่กรณพี่บอกแล้วไงว่าค่าของมันต้องเป็นค่าบวกหรือ0เสมอ มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ ดังนั้นเราจะได้ว่ารูท49จะมีค่าเป็น7เพียงอย่างเดียว แล้วเขาหาลบรูท49เราก็เลยได้ว่าคำตอบที่เขาต้องการคือลบ7 ต่อมา จงหารูทของลบ11ทั้งหมดกำลังสอง พี่ก็มาดูก่อนว่าลบ11กำลังสองจะมีค่าเป็นลบ11คูณลบ11ซึ่งลบคูณลบจะกลายเป็นบวก เหลือ11คูณ11เท่านั้น แล้วตอนนี้เขาต้องการหารูทของ11คูณ11น้องก็จะได้แล้วว่ามันก็คือเป็น11เพราะว่า11ก็คือ11 2ตัวคูณกันแล้วถอดรูทนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ11ตัวอย่างถัดมา ลบของรูทลบ13ทั้งหมดกำลังสองเราก็ทำเหมือนเดิมลบ13กำลังสองคือลบ13คูณลบ13ลบคูณกับลบจะกลายเป็นบวกแล้วหายไปเหลือเพียง13คูณ13และเขาต้องการ ถอดรากของ13คูณ13ก็จะได้ออกมาเป็น13อย่าลืมเครื่องหมายลบข้างหน้าเราก็เลยได้ว่าคำตอบข้อนี้เป็นลบ13ตัวอย่างถัดมาจงหา รูทของ 0.0016 เราก็ต้องมานึกว่าจำนวนไหนยกกำลังสองแล้วได้ 0.0016 พอเป็นอย่างนี้พี่จะปรับให้มันเป็นเศษส่วนก่อนเพื่อที่จะได้ดูง่าย 0.0016 มันมีค่าเป็น16หารด้วย 10,000 แล้วอะไรยกกำลังสองได้16หาร 10,000 เราก็จะได้ว่าเป็น4ส่วน100กับลบ4ส่วน100แต่ว่าข้อนี้มันใส่ กรณแปลว่าค่าต้องเอาแค่ค่าบวกเราก็เลยได้แล้วว่าคำตอบของเราคือ4ส่วน100หรือ 0.04 เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันก็เขาอยากหาลบของรูท25ส่วน196พี่ก็แอบนึกก่อน25 25มันคือ5คูณ5ไง ส่วน196มันคือ14คูณ14ดังนั้นพี่ก็จะเขียนใหม่เป็น5คูณ5หารด้วย14ส่วน14คูณ14แล้วพี่จะมองว่าเราจะจับเป็นคู่ได้2คู่คือ5ส่วน14คูณ5ส่วน14เราถอดรากของ5ส่วน14ทั้งหมดกำลังสองเราจะได้ว่ามันก็จะออกมาเป็น5ส่วน14แล้วมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าก็ดึงมาเติมด้วยดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยว่าคำตอบที่เขาต้องการคือลบ5ส่วน14นั่นเอง
คิดแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้